บทที่ 1 บทนำโครงงานวิชาคอมพิวเตอร์เรื่องการทำธุรกิจผ่านสื่อออนไลน์ วัตถุประสงค์เพื่อศึกษาโครงงานคอมพิวเตอร์สื่อออนไลน์ เพื่อให้ผู้เรียนได้ฝึกการทำโครงงานคอมพิวเตอร์ เพื่อให้ผู้ที่สนใจนำไปใช้ประโยชน์ไม่มากก็น้อย เพื่อให้ผู้เรียนได้ศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับสื่อออนไลน์ที่มาและความสำคัญ โครงงานชิ้นนี้เป็นสื่อในการนำเสนอเกี่ยวกับการซื้อของขายในออนไลน์ โดยจัดทำเป็นโครงงานรูปแบบในสื่อแบบคอมพิวเตอร์ โดยประยุกต์ในรูปแบบของวิดีโอ ขอบเขตการศึกษา ผลที่คาดว่าจะได้รับ อธิบายถึงประโยชน์ที่ได้นำไปใช้ได้ในชีวิตจริง แล้วก็การขายของผ่านสื่อออนไลน์
ที่ 2 เอกสารที่เกี่ยวข้องในการศึกษา เอกสารทางบัญชีและภาษี บัญชีในการโอนจ่ายเป็นกลางมีความน่าเชื่อถือ สินค้าในการขายถูกกฎหมายตรงตามภาษีอากร ราคาถูกหลักภาษี มีการเก็บภาษี สินค้ามีคุณภาพ ถูกจดลิขสิทธิ์หรือเป็นของแท้ถูกต้องตามกฎหมาย เอกสารทางกฎหมายและทะเบียนบัญชีพาณิชย์ กฎระเบียบการนำเข้าส่งออกที่เกี่ยวข้อง ควรทราบสำหรับการนำของติดตัวเข้าท่าอากาศยาน สินค้า หลักสินค้ามาตรฐานสำหรับผู้โดยสาร การส่งของทางไปรษณีย์ พัสดุเร่ง สินค้าเกษตร 22 รายการด่วน การนำของเข้าโดยบุคคล สินค้ามีมาตรการนำเข้าส่งออก เอกสารที่เกี่ยวข้องแพลตฟอร์มขายออนไลน์ เอกสารที่เกี่ยวข้องกับการขายขนส่งและการรับประกันสินค้า การขนส่งทางไปรษณีย์ เช่น การเก็บเงินปลายทาง การโอนการส่งแบบรับส่ง เช่น สถานที่ที่ผู้ขายสะดวกส่งมือส่งเองนัดรับ
บทที่ 3 วิธีการดำเนินงาน วิธีการดำเนินงาน 1 เลือกหัวข้อโครงงานที่สนใจ 2 ศึกษาค้นคว้าข้อมูลที่เกี่ยวข้องเรื่องที่สนใจ 3 วางแผนดำเนินงานแบ่งหน้าที่ภายในกลุ่ม 4 การปฏิบัติงาน 5 จัดทำจดทำลูกเล่นหลาย รายงานและคลิปวิดีโออย่างสื่อออนไลน์ 6 นำเสนอโครงงานวัสดุอุปกรณ์ 1 โทรศัพท์มือถือ iPad 2 แอปพลิเคชันในใช้ในการจัด เช่น Canva Word YouTube 3 แอปพลิเคชันสร้าง QR Code 4 โน้ตบุ๊ก
บทที่ 4 ผลการดำเนินงาน ผลการดำเนินงานของเอกสารโครงงานผลที่ได้จากการดำเนินงาน การบรรลุวัตถุประสงค์ของโครงงาน สามารถดำเนินงานได้ตามแผนที่วางไว้ และบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ การเก็บรวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลได้อย่างเป็นระบบ มีการศึกษาข้อมูลที่เกี่ยวข้อง และนำข้อมูลมาวิเคราะห์เพื่อหาข้อสรุปที่เป็นประโยชน์ การพัฒนาแนวทางหรือโมเดลที่สามารถนำไปใช้ได้จริง หากโครงงานเป็นเชิงปฏิบัติ อาจสามารถนำไปใช้ได้หรือพัฒนาเป็นแนวทางสำหรับการใช้งานจริง การเผยแพร่และแบ่งปันความรู้ เอกสารโครงงานสามารถใช้เป็นแหล่งข้อมูลให้กับผู้ที่สนใจศึกษาเพิ่มเติม ข้อเสนอแนะสำหรับการพัฒนาต่อไป มีการระบุจุดที่สามารถปรับปรุงหรือแนวทางเพิ่มเติมสำหรับการพัฒนาในอนาคต จุดเด่นของการดำเนินงาน การดำเนินงานตามกระบวนการที่มีโครงสร้างชัดเจน มีขั้นตอนที่เป็นระบบ ตั้งแต่การวางแผน การทดลอง และการสรุปผล การใช้ข้อมูลที่ถูกต้องและน่าเชื่อถือ การอ้างอิงแหล่งข้อมูลที่เป็นวิชาการ หรือข้อมูลจากแหล่งที่เชื่อถือได้ การนำเสนอผลลัพธ์ที่ชัดเจน มีการแสดงผลลัพธ์หรือข้อค้นพบที่สามารถเข้าใจได้ง่ายและเป็นประโยชน์ การใช้เทคโนโลยีหรือเครื่องมือที่ทันสมัย ในบางโครงการอาจมีการใช้ซอฟต์แวร์ เครื่องมือวิเคราะห์ หรือเทคโนโลยีที่ช่วยให้การดำเนินงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น ความสามารถในการต่อยอดหรือพัฒนาต่อไป มีแนวทางที่สามารถนำไปขยายผลหรือประยุกต์ใช้ในงานอื่น ๆ ได้
บทที่ 5 สรุปการดำเนินงาน สรุปผลการทำโครงงาน จากการจัดทำโครงงานสรุปได้ว่า การจัดทำโครงงานนี้ทำให้ได้ทราบข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับการขายของออนไลน์ เช่น การวางแผน การดำเนินงาน การรวบรวมข้อมูล การวิเคราะห์ผลลัพธ์ การสรุปข้อค้นพบ และยังสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้จริง ข้อเสนอแนะ สามารถเรียงลำดับขั้นตอนและกระบวนการในการทำโครงงานคอมพิวเตอร์ การทำโครงงานควรเลือกหัวข้อให้เหมาะสมกับสมาชิกหรือตามความสามารถ การแข่งกับเวลาหรือการจัดสรรเวลาให้ถูกต้องเหมาะสมเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ควรดูความเหมาะสมให้ดี